เป็นห้องสตูดิโอนะคะ เป็นแบบนี้เลย นี่เป็นแบบนี้ อันนี้เนี่ย 1.5 คูณ 2.5 นะคะ เวลายืนจะเป็นแบบนี้ ถ้าใช้กล้องใหญ่เนี่ย เราสามารถปรับเลนส์ได้นะ เลนส์ไกล เลนส์ใกล้อะไรแบบนี้ค่ะ แต่สิ่งสำคัญคือการทำไลฟ์ให้สวยเนี่ยนะ มันอยู่ที่การจัดไฟ ต้องเน้นย้ำว่าใครที่ใช้ไลฟ์สดแล้วไม่จับไฟเนี่ย มันค่อนข้างที่จะมืดนะ แล้วก็ไม่ทำให้เราแบบดู bright อ่ะ อย่างเช่นนะ ถ้าใครที่ใช้มือถือหรือว่าใช้กล้องเนี่ย ให้เราไลฟ์ผ่านแบบสตูดิโอแบบนี้ค่ะ มันสามารถปรับแบบ สวยคมชัดแบบนี้ได้อะเนียนขึ้นอ่ะ มันก็จะดีกว่าถูกไหมคะ ทักแชทไปหาแอดมินจากนั้นเนี่ยให้เลือกฉากไลฟ์สดอันนี้ค่ะ หรือว่าตอนนี้เนี่ยทุกคนเลือกแล้ว capture เสร็จแล้วเนี่ยบอกแอดมินว่ารับอันนี้ค่ะ 1.5 คูณ 2.5 นะคะ ได้ทั้งยืนแล้วก็ได้ทั้งนั่งด้วย แต่การยืนเนี่ยไม่ใช่ยืนขายเสื้อผ้าแบบทั้งเซ็ตแบบเห็นชัดๆ ยาวๆนะ อาจจะได้แค่ช่วงบนแบบนี้นะคะให้โอเค รีบกดสั่งซื้อนะคะ